อย่าลืมกดติดตามช่องมาลุตทลอกด้วยนะครับและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามชมในคลิปต่อๆไปของเราขอบคุณครับ